นั่นแหละนะฮะเรา การทำบุญนะทำไปเถอะนะ สิ่งที่เราทำมันก็อยู่กับเราจนถึงชาติหน้านั่นแหละนะต้องไปเราไม่ต้องนั่นหรอกความอะไรมันจะสู้ความดีไม่หรอก ถึงความชั่วเขาจะมาแรงนะฮะความชั่วได้เห็นผลเร็ว แต่ความดีนะคงทนกว่านะความชั่วได้ดีแค่ไหนก็เราก็ได้เห็นแค่แป๊บเดียวเอง นะฮะ เห็นแป๊บเดียวแต่ความดีนี่อยู่คงอยู่นานนะครับ นั่นแหละนะความดีของเรานะอยู่นาน ความชั่วเราได้เห็นแป๊บเดียวเอง อุ้ยเขาทำอย่างนู้นไม่ดีขอสิ่งที่ไม่ดีทำไมเขา ถึงได้มีอะไรเยอะแยะทำไมเขาถึงมันอย่างนี้เดี๋ยวนะเวรกรรมทุกวันเนี่ยมัน ตามทันแบบติดจรวด ตามทันแบบติดจรวดเพราะว่าอะไรเปล่า เพราะว่าทางเบื้องบนน่ะเขาไม่ค่อยรับละเขาเลยให้เห็นเอาชาตินี้เลยนั่นแหละ นั่นแหละถ้าใครทำไม่ดีอ่ะ นะครับ แต่ความดีนี่คืออยู่ยาวอยู่ทนนะฮะความยาวนี่นะครับความดีนะครับ ทำไปเถอะนะครับตามกำลัง นะครับ สาธุสาธุนะ ถ้าไม่กลัวผีสงสัยจะบวชไปนานแล้วมั้งวะนะ <laughs> จะมีจะปีนนะครับ นะ ทำไปเถอะนะ น้องนี่ใครชวนทำก็ทำนะเฉพาะกฐินนี่น้องโอ้หลายวัดเลยนะ หลายวัดนะหลายวัดนะเดี๋ยวคนนู้นก็ยื่นให้คนนี้ก็ยื่นให้น้องทำหมดแหละมีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากนั่นแหละนะตามกำลังของเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนะครับถ้าทำแล้วเราตัวเราเองไม่เดือดร้อนนะทำไปเถอะนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับถ้าเราทำแล้วทำให้ตัวเราเดือดร้อนนะเราไม่ได้บุญนะครับ ถ้าทำแล้ว เพื่อความสบายใจทำแล้วเราไม่เดือดร้อนด้วยนะฮะดังนั้นนะเราได้บุญนะครับผมเนาะทำไปเถอะนะครับบาทสองบาทคุณค่าทุกอย่างมีคุณค่าหมดเนาะ โอเคครับพี่วิทูลโอเคครับขอบคุณมากครับพี่วิทูลขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างสูงจ้ะพี่ เดินทางปลอดภัยจ้าพี่วิทูลเดินทางปลอดภัยจ้านะครับ ขับรถช้าขับรถช้านะคะนั่นแหละพี่วิทูลขับรถช้านะฮะขับรถช้านะฮะ ขับยังไงก็ได้นะฮะอย่าให้ล้อหลังแซงล้อหน้าแล้วกันนั่นแหละ ขับไปเถอะ <laughs> ก็คนติ๊กก็ติ๊กก็ติ๊กก็ยังไม่ผิดจ้าขอบคุณมากจ้านะขับยังไงก็ได้นะขับยังไงก็ได้ ขับแล้วล้อหลังไม่ทันล้อหน้านะแค่นั้นพอแล้ว นะพี่นะอย่าลืม แต่ขับล้อหลังทันล้อหน้าเนี่ยถือว่า ไม่ดีนะ <laughs> ถือว่าพี่ขับรถ ช้า <laughs> คุณเตอ ขึ้นนานหรือยังอ๋อยังจ้ะ ได้อ๋อได้47แล้วจ้ะได้47แล้ว นะฮะ เดี๋ยวให้ครบชั่วโมงเดี๋ยวน้องก็ลงแล้วจ้ะนะครับ ทำไมล่ะครับพี่ เห็นมันมืดแล้วใช่ป่ะ มันก็มืดแล้วล่ะนะมันก็มืดแล้วล่ะนะครับผมเนาะ น้องก็จะเอาสักชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละนะเอาสักชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละนะครับ วันนี้ก็ไปแจ้งเตือน ไม่แจ้งเตือนอีกตามเคยอ๋อครับพี่ ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า นะครับพี่ บางทีระบบเป็นอย่างนี้แหละบางทีบางเพจของน้องก็ไม่ค่อยได้รับ นะของน้องก็ไม่ค่อยได้รับนะบางเพจนะบางเพจของน้องน้องไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับบางที นะครับ บางเพจนะบางเพจนะครับ บางช่องนี่น้องไม่ได้รู้เรื่อง บางช่องไม่เตือนเขาก็ไม่เตือนจริงๆนะขนาดคิดเห็นนะขนาดความคิดเห็นยัง เรายังใส่ไม่ได้เลยนะฮะยังใส่ได้เลยนะครับ ความคิดเห็นเนาะ แต่ก็เดี๋ยวก็ยังว่านะเดี๋ยวระบบอะไรอยู่ตัวก็น่าจะดีอะไรอะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้นนั่นแหละนะครับนะฮะไม่เป็นไรหรอกนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน จะได้มีแสงสว่างทำงานจะมืดครับ ขอสัก20 นาทีนะครับ จะทำไงได้ล่ะนะเพราะเรา ต้องไลฟ์เวลานี้อ่ะนั่นแหละ